อันนี้จุดที่เท่าไหร่พ่อ
จุดที่สอง
จุดที่สองนะทุกคน
เดี๋ยวเราไปรออีก
นี่ทุกคนตอนนี้เราก็ถึงจุดที่3แล้วนะคะ วันนี้เราลอกกี่จุดอะพ่อ
สามจุดลูก
วันนี้เราลอก3จุดนะทุกคน
เดี๋ยววันนี้เราลอกกัน3จุดนะครับแล้วก็จุดนี้จุดที่3เสร็จแล้วนะครับ ระหว่างนี้เราก็ไปเอาแห่ที่บ้านนะครับเพราะว่าเราลืมแห่ไว้บ้าน <laughs> ไปครับทุกคนไป ไปครับทุกคนเดี๋ยวไปว่านแห่กันครับ
บานมาก มีชนไหมพ่อ
มีนะมีนะ
มีใช่ไหม
มี
มีชนตัวใหญ่ไหมอะ
ชนใหญ่ไหมเหรอ มันชนรึบดับรึบดับเราไม่รู้เลยว่าเยอะไหม
หนูว่าน่าจะเหมือน กลางๆไหม
สาวอะไรเลย
ตัวกำลังพอดีพอดีไม่ใหญ่ไม่เล็กมาก
แต่ตรงนี้เรามาทอดหลายทีแล้วไม่ค่อยจะได้ปลาเท่าไหร่
น้องเงิน
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
อุ๊ย ติด หนูตกใจนึกว่าติดอุ๊ย
นั่นไงนั่นไงนั่นไง นั่นไง
ปลาอะไรอ่ะซ่าปะ
ไปซะไปดู นู่นไงเนี่ยดิ้นดิ้นแล้วเริ่มดิ้นแล้วเริ่มดิ้นแล้วเริ่มดิ้น ไม่ปกติก็ได้เหรอน้องโฟน
ปลากระดีเหรอ อุ๊ย อุ๊ย
ปลาสร้อย
ฝูงปลาสร้อยเหรอ
อุ้ย โอ้โห
อุ๊ย
โอ้โห
อุ๊ย ครั้งนี้ได้เยอะนะทุกคน
ทุกคน นี่ครับโอ้
ได้เยอะ ไปเดี๋ยวเราไปปลดข้างบน นี่ปลดตรงนี้เลย
เยอะอยู่นะครับ
เยอะนะ
ครับ
เนี่ย
โอเค อันนี้ก็ไซส์ปลาส้มเลยนะครับ โอเค ครับทุกคนเดี๋ยวไปดูจุดข้างหน้าต่อนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมก็ขอตัวปลดปลาก่อนนะครับปลดปลากัน
หนูจะตกน้ำไหมเนี่ย เปลี่ยนมุมได้ไหม ต้องถ่ายมุมนะทางนั้นอะ
เดี๋ยวเราค่อยเก็บที่หลัง เราขอ เป็นตอนนี้จะเป็นปลาสร้อยปลาอะไรเยอะนะครับ ปลาสร้อย
ปลาสร้อยกับปลากระแหทองเหรอ
ปลาไอ้นี่ก็เยอะ ปลาอันนี้ลูกปลานิลตัวน้อยหนึ่งนี่ ไป
กระติ๊ดเดียวเองทุกคน
ปลาตะเพียนปลาสร้อยปลากระแหทอง นี่ลูกปลานิลลูกปลานิลปล่อยไป ให้มันเด้งลงน้ำไปเลย
ไปแล้ว
โอเคเดี๋ยวผมขอตัวปลดปลากันนะครับเดี๋ยวไปเจอกันจุดหน้าเลยนะครับทุกคน ไปครับทุกคนเดี๋ยวไปดูจุดที่2กันครับไป โอ้โหโอ้โหโฟน
อุ้ย
มีตัว
กลางวงเลยอ่ะ
ใช่
โหไม่กล้าลงไปอ่ะ
นะ
อุ้ยลื่นลื่นลื่น ลื่นลื่น
มาตรงนี้ลูกมานี่มานี่มานี่ไปลงนู้น
เดี๋ยวนะทุกคน ต้องไปลงทาง
มาสาวตรงนี้
ต้องไปลงฝั่งนู้นนะทุกคน เดี๋ยวถ่ายตรงนี้ดีกว่า
มีกระโดดอยู่นะ แต่ไม่รู้จะเยอะหรือเปล่านะ พอเห็นมีกระโดดคุกคักคุกคักคุกคักอยู่ น่าจะมีบ้างนะแต่ไม่น่าจะเยอะ
หนูว่ามี
มีหนึ่งละ
ยังไงมันก็ต้องมีแน่
สองละ
แน่แหละ วิ ได้อยู่
โอ้หลายตัวนะโอ้โห
หุย
จะเป็นปลาสร้อยซะส่วนมาก
ไหนเอ่ย
ปลาสร้อยแล้วปลาตะเพียนเราไม่ได้เลย เรามาหาปลาตะเพียนนะเนี่ยปลาตะเพียนไม่ได้เลย ก็เดี๋ยวเราไปดูจุดข้างหน้ากันต่อเนาะเดี๋ยวผมขอตัวปลดปลาแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าเลยนะครับไปน้องโฟไปครับทุกคนไปดูจุดที่3กันครับไป
ตอนนี้เราก็ถึงจุดที่3กันแล้วนะคะ โหเป็นรูปหัวใจเลย
แต่ปลาไปเยอะเลยน้องโฟน
เหรอ
ใช่ โหแต่มีชนเยอะอยู่นะชนเยอะอยู่
ตอนนี้กล้องเบลอมาก
เมื่อกี้นะมันไปแบบว่ายออกวูบวูบวูบเลย
โอ้โหเมื่อกี้เลยเหรอ
ใช่ ตอนที่พ่อมาที่แรกอะว่ายกันเยอะเลย เห็นไหมสาวตรงนี้ อุ้ยโดนออกจากแหแล้วเหรอ อุ้ยอุ้ยมีชนหลายตัวนะ
โอ้ หนูว่าน่าจะมีนะ
ฮะ
เนอหนูอยากได้ตัวใหญ่มากเลยอะ อยากได้ปลาตะเพียนไปทอดอุ้ย
รอด
อยากได้ปลาตะเพียนไปทอดกระเทียมพริกไทย
โอ้โหอีดูด
<laughs> ได้ปลาซ็อกเกอร์ อุ้ยได้
โอ้โห หลายตัวนะครับทุกคน นี่ หลายตัวอยู่หลายตัวอยู่
โอ้ข่าวจั๊วข่าวจั๊ว
โอ้โหขาวจั๊วเลยนะครับ สุดยอดอีกแล้ว โอ้โหอีดูดสอง
เยอะอ่ะ โอ้โหอีรูสองเหรอ
โอ้โหทุกคนครับ สุดยอดเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ มืดแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย ไป
บ๊ายบาย
ถ่ายพ่อหน่อยไหม